สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะ แล้วก็นี่ว่าผมหายไปเท่าไหร่เนี่ยกี่วันเนี่ย
งาน
หายไปสัปดาห์หนึ่ง
จะเปลี่ยนอยู่แล้วจะเปลี่ยนพิธีกรอยู่แล้วจริงๆแล้วอ่ะ
อ้าวทำไมเย่จะออกเนี่ยจะออกเหรอ
เขาจะให้พี่ออกไง
จริงอ่ะ
คนที่ไม่มีความพร้อมอะไรพวกนี้
<laughs> เดี๋ยวนะ
ถ้าเขาสัปดาห์หน้าก็จะไม่อยู่เนี่ย
เดี๋ยวนะ
สัปดาห์หน้าจะอยู่ไหม
สัปดาห์หน้าอยู่
แล้ววันที่1อ่ะ
วันที่1ก็อยู่
ไม่อยู่
ฮะ
ไม่อยู่
สัปดาห์แล้วที่อยู่สัปดาห์ก่อนคุณผู้ชมครับขอพูดนะฮะสัปดาห์ก่อนผมก็อยู่นะฮะแต่เข้ารายการไม่ได้
ไม่จริงอ่ะ
จริงๆ
ไม่จริงอ่ะ
วันที่10อะอยู่กรุงเทพนะ
ใครดูรายการอยู่เขาก็ต้องรู้ว่าพูดกันในรายการอยู่ว่าพี่เสิร์ชไม่ว่าง
บอกตรงๆแล้วกัน
อ่ะบอกตรงแล้วกัน
ครับเดฟ ไอ้คนนี้ มันไม่อยู่ อารมณ์เสียนะฮะอ่ะเราย้อนกลับไปหน่อยแล้วกันนะฮะอย่างรายการเราเนี่ย
ครับ
จำได้ไหมว่าวันแรกที่เราเริ่มรายการวันไหน
จำไม่ได้หรอก
อารมณ์เสีย
จำได้ปะ
จำได้พี่จำได้เพราะว่าวันนั้นที่เรามาเนี่ยพี่พูดเฮ้ยคุยไปมา
จำ วันที่เท่าไหร่
มัน วันที่11เดือน9มันคือ9 1 1ไง
จริงเหรอ
ครบ1ปีแล้วอะเร็วมาก
เร็วมาก1ปีไม่น่าเชื่อว่ารายการจะอยู่รอดกันนะ
เร็วมาก อยู่รอด
ผมนึกว่า3 เดือนจะจบแล้ว
นะฮะก็ครบรอบ1ปีไปนะฮะก็ได้ข่าวทีมงานนะฮะรวมถึงผู้บริหาร
ตอนแรก ได้ ครับ
จะมีรางวัลใหญ่ไม่ใช่จะมีรางวัลใหญ่
โบนัสให้เรา เอา
ก็จะนำพาผู้โชคดีนะครับไปทัวร์ยุโรป
ครับ ครับ
18 ประเทศ
ครับผม
ในเวลา2วัน
ครับผมประเทศแรกก็พม่า
นะครับ คือต้องบอก18 ประเทศในเวลา2วันนะครับก็คือบินเหนือน่านฟ้าคือมองเฮ้ยฝรั่งเศสเว้ยเฮ้ยฝรั่งเศส
ทุเรศ
เฮ้ยอิตาลีก็2วันคือมันบิน2วันก็หมดแล้วอะนึกออกปะ
ทุเรศจัง
แล้วก็บินกลับมาลงที่สุวรรณภูมินะฮะ
แต่จริงๆแล้วไม่น่าเชื่อว่ารายการเราจะอยู่ได้
ครับ
พิธีกรรอบที่ แล้วพิธีกรที่เข้าแทนพี่ ประโยคแรกที่เขาพูดว่ารายการเราเป็นรายการที่
ทำไม
กล้ามาก
กล้ามากคือ
เบรกแรกเอาเรื่องของตัวเองมาเล่าล้วนๆไม่ใช่แค่พี่คิดคนเดียวนะผมก็คิด
เนอะแบบ
ว่าทำไมเนี่ย
คือแบบ
ชีวิตกูเนี่ย มันต้อง
มีคนอยากรู้ทั้งโลกว่างั้น
เอาออกมาเข้ารายการ เปลี่ยนได้ไหม
ไม่ใช่มันก็คือชื่อรายการชื่ออะไรเนวดาวไม่ใช่แบบรายการหมาข้างบ้านนึกว่าถ้ารายการหมาข้างบ้านเอารายการเอาหมามาแต่นี่คือเนวะที่ต่างว่าเนแทนกับหมาไงถ้าเป็นเรื่องหมาก็เอาหมามา
เนวัดดาวออนทีวี เริ่มพูดจาไม่ค่อยเข้าหูแล้ว เริ่มอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว
ก็ต้องมาอัปเดตชีวิตของเนหน่อยอ่ะ
เอาเป็นชีวิตพิเศษมากก็ได้
ก็ไปอิตาลีมา
โอ้ยเดี๋ยวนี้เหรอ
หวานหวานสวยๆ
ได้ข่าวโดนหารเนี่ย
ได้ข่าวได้เยอะนี่
เยอะอยู่
แต่เคลียร์นี่หมดแล้ว
ทีนี้แล้ว
จะพูดทำไมเนี่ยนะฮะอ่ะเรามาพูดถึงเรื่องของสัปดาห์ก่อน
อะไรก็ไปทำงานมาได้เยอะเงินเยอะ
ใช่ใช่นะสัปดาห์ก่อนไปสุพรรณมาเหรอไปทำไม
ไปทำงานมา ครับผม ก็พี่เก่งเนี่ยเขาจะชนะ
พี่เก่งที่ว่าคือพี่เก่งลายพราง
ใช่พี่เก่งเนี่ยเขาจะทำงาน ประเภทเดี๋ยวนี้เขาออกต่างจังหวัดบ่อย
on tour
งานอีเวนต์เยอะหูงานเยอะไปตามเพราะว่าเขามีความสามารถ
อ๋ออีเวนต์งานดอกปอกกุ้ง เออ
ในการพูดในการเป็น MC ในการเป็นดีเจ
อ๋อเหรอ
นะครับตามผับก็เลยให้พี่เก่งไปแต่ไม่รู้ว่าลูกพี่ผมเนี่ย
อืม อืม
เป็นอะไรชอบเสนอแบบว่าพี่เอาน้องผมด้วยไหม
อ๋อขายพ่วงขายพ่วง
อันนี้ ขายพวกเอาเนี้ยดาวด้วยไหมคือเรื่องเอาไปเป็นเพื่อนด้วยกันเหงาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ แล้วได้เงินไหมล่ะ
ได้ตังค์
ไปไหมล่ะ
แต่ประเด็นอยู่ที่ว่า ถามพี่เก่งว่าพี่เก่ง ให้ผมไปทำไม
เออ
ให้ผมไปทำอะไร
เออ
ผมก็ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง
ก็เหมือนภาษาเขาพูดไงหมาตามตูดไง
ให้ผมไปทำอะไรอย่างที่สุพรรณอะไรอย่างเงี้ยนะเจ้าของผับก็พูดว่าไม่เป็นไรเนี่ยถ่ายรูปอย่างเดียวถ่ายรูปอย่างเดียวเพราะว่า
เออ อ๋อมีเสนอหน้าถ่ายรูป
ใช่ถ่ายรูปอย่างเดียวเพราะว่า คนที่ชื่นชอบเราก็เยอะแล้วเขาก็โหวตมาว่าอยากให้
เออเออ ชื่นชอบก็เยอะเกลียดก็มากอ่าอ่าอ่า
เกียรติก็เยอะใช่รอดักยิงเราก็เยอะ
อ่า
พอเสร็จเขาบอกว่า
อ่า
ให้ไป ไปถ่ายรูปอย่างเดียวเพราะว่า คนที่ไปเที่ยวเนี่ยเขาโหวตกันมาในเพจ
โหวตมาก็
ว่าอยากได้ให้สองคนนี้มา
มีคนโหวตทั้งหมด2คนนะก็โหวตมาเป็นเน
ใช่ครับ ดีมากครับเป็นคนของเราด้วยเป็นหน้ามา
นะฮะดีมาก
ใช่ไหมเราก็ไปเราก็ทำหน้าที่ของเราก็คือแบบว่าเรารู้ว่าเราทำอะไรไม่ได้เราก็ไปยืนข้างหน้าแบบว่ารอ ให้น้องๆถ่ายรูปคือถ่ายรูปถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแต่เราก็ต้องยืนให้เขาถ่ายหมดเลย
ก็ถือมาทำงานอ่ะถือมาทำงานเออ
ผับเลิกเราก็มาทำงานอ่ะ ก็เหนื่อยเหมือนกัน
แล้วตอนที่ยืนรอถ่ายรูปหรือว่าถ่ายรูปอยู่อ่ะถือมือถือไหมจิ้มไหมใส่ไหม
พอเสร็จพอตอน ใส่ พอตอนกลับบ้านครับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น
ทำไมอ่ะทำไมมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น
เรากำลัง
มันเกิดอะไรขึ้นอยาก
ฟังก่อนเรา
คือมันเกิดอะไรขึ้น
รถจอดอยู่ด้านหน้าร้านเราก็กำลังจะออกรถใช่ไหม
นี่คือที่จังหวัดสุพรรณ
ปึ๊บ ใช่แล้วก็มีน้องคนหนึ่งบอกว่ามาขอถ่ายมาเคาะกระจกขอถ่ายรูปเราก็เลยเปิดกระจก
แล้ว
ช่วงนั้นวินาทีนั้นเราได้ยินเสียงว่า คนจากในผับเขาจะพูดกันพวกน่าจะเป็นคนในร้านหรืออะไรเลยแหละ ไอ้นี่ว่าดาวมันมาทำหาอะไรวะ กูยังไม่เห็นมันทำส้นตีนอะไรเลย
เข้าหูเรา
เต็มสอง
แล้วโกรธไหมโกรธไหม
เราถามว่ากดไหมเราก็เสียความรู้สึก
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกคือเราอ่ะจำนวนน้อยกว่า ถ้าจำนวนมากกว่าอาจจะโมโห
ไม่ใช่ เราเสีย ถ้าเราแต่เราสนิทกับตัวเจ้าของอะ
แล้วเขาสนิทกับแกไหม
เรารู้จัก แต่คนนี้เรา
อ๋อ
ไม่รู้เลยว่าเป็นเสียงใครด้วยซ้ำแต่เสียงมันดังมาจากข้างบน
และ อารมณ์ต่อเนื่องเกิดอะไรขึ้น
เราก็ ถามว่าเสียความรู้สึกไหมเราก็เสียความรู้สึกแต่เราก็เข้าใจแต่เราก็บอกก่อนหน้านั้นแล้วว่าพี่ผมทำอะไรไม่เป็นเลยจะให้ผมไปทำไมเขาไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา
อ๋อ ไปยืนเสียยิ้มเอา
เรามาได้นี่มาเถอะมาเถอะอะไรเงี้ยและอย่างเราไปเวลาเราไปสุพรรณเนี่ย
อืมอืมอืม อืม
เราต้องไปเที่ยวที่นั่นด้วยตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่เราคือเราก็ไม่รู้ว่าเสียงมาจากใครนะแต่ไม่ใช่เจ้าของร้านเพราะเจ้าของร้านกับเราก็
อ๋อ อ๋อ
Take care ดีมาก
อื
take care ดีมากอะไรเงี้ยเป็นกันเองมากเราก็พยายามบอกเขาพี่ผมทำ
ม อ่าอ่า ก็อย่าคิดมากแล้วกัน <coughs> อืม
ใช่ ก็เลยคุยกับเก่งเก่งถ้าสมมติว่าไปตามงานพวกนี้ถ้าไม่มีอะไรให้ผมทำผมไม่ไปดีกว่า
เออ
หรือถ้าอยากให้ไปเป็นเพื่อนเดี๋ยวไปเป็นเพื่อนแค่นั้นเอง
แหมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เปลี่ยนที่นอนไงได้ข่าวไปนอนกับพี่เก่งมาเหรอ
ใช่
เสียงกลดังไหม
เสียงกลดังมาก
จริงเหรอ
อย่างไปงานคลาสสิกที่โคราชเนี่ยเขาดีเขามีกิจกรรมให้เราทำก็คือ
อ่า
เราบอกเขาว่าพี่ต้องมีกิจกรรมนะเช่นประกวดรอยสักเราก็จะสามารถพูด
อ๋อ
ต่อเนื่องกับพี่เก่งได้อะไรได้เราคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ย
เห็นบอกพี่เก่งชวนไปแต่ละงานที่300ไหวใช่ไหม300พอไหม
ไม่ใช่งานที่ไปด้วยกันเนี่ยคือเป็นงานที่เราคิดค่าตัวไม่ได้แพงไม่ได้แพงแต่เราเน้นว่าเราได้ไปพักผ่อนด้วย
800 พักผ่อนเปิดหูเปิดตา
พักผ่อน ไอ้เงินที่ได้มาก็ใช้กินกันหมดนะระหว่างทาง
โอ้โหได้800กินเป็นพันกว่าบาท
ได้บางทีบางงานก็คนละ 7,000 บางงานก็คนละหมื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะไป
อุ้ยเยอะจังเลย
ก็กินกินกินกันนะ
ขาดคนขับรถไหมล่ะ
<laughs> ไปกันเยอะเวลาไปทีเพื่อนพี่เก่งไปน้องพี่เก่งไปใครไปเราก็ไปกินกันแวะกินกันอย่างเงี้ยออกช่วยกันออกค่าน้ำมันค่าน้ำมันสนุกสนานกันไป
ขับให้ โอ้ อ๋อดีดีดีนะฮะ อ่ะทริปต่อไปจะไปจังหวัดไหน
ทริปต่อไปวันที่19นี้ไปแค่นี้เองไปแค่ตรงบางบอนเองไปเป็นผับ
โอ้ไปสักไกลใช่ไปสักไกลใช่
ไปเป็นผับไปเป็นผับแล้วก็มีมกรา
นะฮะอ่ะ
ก็ไปจังหวัดอะไรไม่รู้จำไม่ได้
อ่ะ โอ้งานดกเนาะงานดกเนาะนะฮะอ่ะเรื่องของทริปที่ออกต่างจังหวัดกับพี่เก่งผ่านไปมาถึงเรื่องราวของพวกกงพวกเกมมั่งได้ข่าวว่าไปเล่นกงเล่นเกมเหรอเป็นตัวเกมเลยเหรอ
ครับ ก็ผมทำงาน
ทำงานว่ะ
การทำงานให้ค่ายเกม
ค่ายเกม
ของ Xshot เนี่ย
นี่ตัวแค่เหรอเนี่ย
ใช่
อ๋อเหรอ เออ
ใช่ปะ ใส่เป็นรอยสัก
เดี๋ยวกันนะไอ้ค่ายเกมที่ว่าเนี่ยมันเป็นค่ายเกมบริษัทอะไร
เป็นของ iShow ผมทำอยู่ของ iShow
ไอโช
ของ iShow
และนี่เป็นชื่อเกมเกมชื่ออะไร
เกมชื่อ Xshot
X Shot
ใช่
ไอขั้นตอนหรือว่ากติกาการเล่นไงยิง
ยิงกันเนี่ยแหละ
อ๋อก็คือแกเป็นตัวให้เขายิงใช่ไหม
ก็เป็นตัวผมที่ไปยิงกับเขาเนี่ยแหละ
อ๋อเหรอ
ใช่
มีตัวเลือกกี่ตัว
โอ้ยมีเยอะมีเยอะ
อ๋อเขาบอกว่า
มีเยอะอันนี้เป็น
นึกออกละ
ตัวใหม่ที่จะทำมา
อ๋อนึกว่าแกเป็นตัวเลือกใหม่
รอยสักใหม่ใช่
อ๋อ
เป็นตัวเลือก
ชื่อว่าเนเลย
ยังเขายังไม่ได้ใส่ชื่ออะไรพวกนี้
อ๋อ
ยังไม่ได้ใส่ชื่อ item ว่าเป็น item อะไรนี่ทำมาให้ดูก่อน
หล่อหล่อตัวจริงว่ะหล่อเกินว่ะ
อะไรของพี่
แล้วสร้อยมีเคยมีสร้อยไหมเหรอ
เคยมีสร้อยอยู่
อ๋อแล้วสร้อยเนี่ย
เปลี่ยนเป็นมอไซค์
อ๋อ นะฮะหล่อดูแบบดูไหลดูเล่ามากแล้วหน้าตาลายโอ้ยมีรอยแผลนิดนึงที่น่าจะใกล้เคียงอยู่ที่เหลือ
ใช่ ครับผม
หลอกลวงจริงๆจริงๆหลอกลวงจริงนะวงการมายานี่หลอกลวงจริงนะโดยเฉพาะวงการเนี่ยแอนิเมชันเนี่ย อ่ะหลายคนอยากจะเข้าไปเล่นเกมทำไง
ก็สมัครสิพี่
สมัครยังไง
ก็สมัครเข้าไปที่ www Xshot นี่แหละ
X Shot นะฮะก็
ครับผม จะโพสต์ไว้หน้าเฟซประจำอ่ะใครสมัครอะไรก็ไปดู
เสียตังค์ไหม
ถามว่าเสียตังค์ไหมเล่นน่ะมันไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้แต่ถ้าอยากได้ของได้ item พวกนี้
อาวุธอย่างเงี้ย
ใช่เราก็ต้องซื้อตังค์เราต้องเติมเงิน
อ่ะนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจ็อบที่
ครับ ครับผม
ใครที่รักเนเป็นแฟนเนก็อย่าลืมไปติดตามได้
เข้าไปยิงผมได้นะครับ
ยิงได้นะฮะถึงแม้บางทีเนี่ยอาจจะทำไม่ได้บางคนบอกเฮ้ยเนี่ยอยากจะเอาขวานไปจามหน้าเนเอาเรื่องมาทางในเรื่องของการยิงดีกว่าจริงคือคิดแทนหลายๆคนเนี่ยอยากเอากระทืบเอาเท้าบี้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 หน้าเนนะบางคนบอกโอ้ยอยากจะเอาหัวเนนะตัวเท่า
ครับผม ครับ ครับผม อันนั้นก็เยอะไป
เอาใช่ไหม
อันนั้นก็เยอะไป
คิดยังไงอ่ะ
อันนั้นก็เยอะไป
ผ่านไปรวมถึงใครอยากจะคุยกับเรานะฮะอย่าลืมครับ464
ครับ
2200ถูก
<laughs>
<laughs> มีสติมีสติ
ครับผม
ก็มาส่งข้อความทักทายกันได้นะครับแล้วก็เบรกหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของวัยรุ่น
ครับ ครับ ครับผม
เหตุเกิดในร้านเน็ตตายคาร้านเน็ตก็ดีรวมถึงเรื่องของเซลฟี่
ครับผมการเซลฟี่การแบบ
โอ้โหเห็นไหม
โอ้เห็นแล้ว
เซลฟี่บางที บางครั้งมันก็อาจจะ
มันเกินไป
สนุกบางทีก็อาจจะคึกคะนองแล้วก็นำพามาซึ่งอุบัติเหตุด้วยอ่ะเดี๋ยวเบรกหน้ามาคุยกันครับ
อืม ครับผม